สวัสดีสวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาวรถบรรทุกทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่กับบิ๊ก รถบรรทุกอีกแล้วนะครับผม อ่ะวันนี้ผมพามาบ่อปัญญานะครับตอนนี้ตักรถหนักมาแล้วนะครับทุกคนนะครับคือ จะเอาดินแห้งนะครับไปทำทางเพื่อที่จะเข้าไปตักดินมันปูนะครับผมดินมันปูก็คือดินที่ไม่ค่อยติดกระบะแล้วทุกคนนะครับถ้าพูดง่ายๆนะครับ คือถ้าเป็นดินแดงๆที่เราย่ำกันอยู่นี่ถ้ามันเปียกขึ้นมานะมันติดกระบะนะทุกคนเนาะก็จะเอาดินไปลงบ้านนะครับทีนี้เราจะไปตักดินเปียกเราแซะไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องไปทำทางเพื่อที่จะไปตักเอาดินมันปูข้างในนั่นแหละนะครับผม อ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับฝุ่นท่วมเลยนะครับแหม่ วิ่งสองสามเที่ยวฝุ่นท่วมนะครับแต่ว่าข้างข้างล่างนี่เปียกนะครับผมเออตักลงไปทีไรติดกระบะทุกทีนะครับโอ้โหปวดใจนะครับผม อ่ะ รู้สึกว่าเสียนายจะยกดำไปแล้วด้วยนะครับนะเดี๋ยวของเราก็คงจะต้องตามไปทำทางนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในแล้วกันนะครับ แมคโครก็เดินอย่างเอื่อยๆนะครับอยู่ฝั่งซ้ายนู่นแหละนะครับผม อืม ก็เดี๋ยวไปดูว่า เขาจะให้ดำตรงไหนนะครับคือตักมา ก็ประมาณค่อนกระบะได้นะทุกคน นี่ ก็ตามเข้าไปแล้วครับข้างในนู่น มอไซค์ใครมาจอดอยู่นี่วะเนี่ย เออนี่ครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับผมดินมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหม ดินมันจะออกเป็นก้อนๆหน่อยนะครับแล้วก็มันๆหน่อยนะครับเวลาเรายกดัมนี่มันจะ พรวดเดียวหมดเลยนะครับคือมันจะดัมง่ายแล้วก็ไม่ติดกระบะเอาง่ายๆเราจะไม่ได้ออกกำลังกายนะครับทุกคน <laughs> เออ อ่ะเดี๋ยวผม ไป survey ดูกับเสียนายนะครับจะให้ลงตรงไหนเนาะนู่นนะครับก็ลงไป survey ข้างล่างแล้วนะครับ จะต้องถอยหรือเปล่านะครับเนี่ย สงสัยต้องถอยเข้าทุกคนเพราะว่า น่าจะเดินหน้าไปไม่ได้นะครับต้องถอยกลับหลังนะครับนี่ ก็ถอยทำทางตรงทางขึ้นตรงที่เราเห็นกันแหละนะครับนี่ตรงเนี้ยตรงแมคโครเดินมาพอดีนะครับ ก็ไปดัมทำทางเวลาเราม้วนขึ้นมาทางนี้มันจะได้ง่ายๆนะครับมันจะได้ไม่จมนะครับมาดูกันนะครับทุกคน
เรื่องเดียว เรื่องเดียวพอเด้อ แล้วจะไปลงหันนะ ไปลงหันนะพอแล้ว ได้เลยนี่พ่อมันม่วนไม่ใช่หรอก เอาไปลงบ้านนี่ดีแล้วเนี่ยเหยียบไปเรื่อยนี่เจ๋วเลยเด้อเดี๋ยวขอขอ ขอเงินเสียทุกไทย ไม่แต่ไม่ใช่ผมเอาไปใส่ใส่
เดี๋ยวเทกองไว้ตรงนี้นะครับ หน่อยเดียวนะครับ เสียนายก็ว่าอย่างนั้นนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเอาน้ำลงนะครับ เดี๋ยวค่อยไป ม้วนไปลงอีกทางนึงนะครับ เพราะว่ามันถอยเข้าไปได้ไม่ได้ลึกกว่านี้แล้วนะครับ
ไกลแล้วกันแล้วว่าเราเลียนมากกับใต้ดินออกมาเลย ให้ไฟเหยียบกัน เมื่อตลาดเลี้ยงอยู่น้อยเดียวนึง เย็นพ่อปันเพิ่นอีกป้องกันระยะยาวดิ ปันเพิ่นอีกมันสีมันสาดแล้ว
เกือบจมเลยครับทุกคน <laughs> แม่ ต้องเร่งเครื่องฝาดเลยนะครับนี่โอ้โหเกือบแล้วนะครับผม ม้วนไปลงอีกทางนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับสำหรับทางขึ้นนะครับทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อตรงหลังเสียนายอีกรอบนึงนะครับ ก็ทำทางเฉยๆนะครับ อันนี้คือทำทางเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันทุกคน มาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ครับผมก็จะสภาพนี้ทุกคนนะครับ ก็ลมค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับ ก็เสียงจะจะดังๆนิดนึงนะครับ ต้องขอเพื่อนด้วยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเดินมาดูรถเสียนายกันครับผม เขาได้ยางใหม่มานะครับ คุยเลือกเกินนะครับสำหรับยางใหม่เขานะครับ <laughs> แค่ปั่นในบ้านนี่ก็จะหมดดอกอยู่แล้วนะทุกคน นี่นะครับ ยางใหม่นะครับโอ้โห ยางโหดนะครับ ยางเขาเนี่ย คือสมราคาคุยของเขาแหละครับผม <laughs>
มีตะวันเลยเป็นก้อนมาเลย แต่คุยดีแท้ว่ะ ไปได้แค่มาเนี่ย
นี่ดินที่เทไว้ก็จะประมาณนี้แล้วทางขึ้นทางลงมันก็จะเละๆหน่อยนะทุกคนนะครับมันก็ต้องปูนะครับเนาะ
โครงการระยะยาวเลยเนี่ย นี่พอดีนะเนี่ย
อ่ะทีนี้นะครับรถเสียนายก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับตักเต็มแล้วนะอ่ะมาดูกันครับความแรงของสามร้อยหกสิบนะครับมันจะแรงขนาดไหนโอ้โหฝุ่นท่วมเลยครับ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับจะอยู่ไหม เรียบร้อย เรียบร้อยไหม <laughs> อยู่แล้วครับผมเรียบร้อยนะครับสโลเหลืองแน่นอนนะครับแบบนี้
โอ้มันหนักมันหนักหลายหลายแห้งหมดเก็บกองมา เก็บกองเลย เก็บกองเลยมันหนักหลาย
เต็มกล่องเลยนะครับทุกคน <laughs> เรียบร้อยนะครับเอามาโคมาครับผม
อ่าขนาดต้นขา
ยังไงก็ต้องเอาขึ้นนะครับตอนนี้ น่าจะขึ้นอยู่นะทุกคนนะครับเพราะว่าดินมันแห้งอยู่นะครับแต่ว่ามันจะติดลมนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาดันครับ นี่ซานี่ครับคันเล็กนะครับแต่ว่าใจใหญ่นะครับเป็นไงครับดัน อือหือ ไปครับไปแล้วครับไปแล้วครับผม ไปครับผม ยาวยาวเลย ยาวไป <laughs> เอาโอเคนะครับน่าจะไม่มีปัญหานะครับโอ้โหร้อยสามสิบห้านี่แรงจริงๆนะครับซานี่เนี่ย นี่ครับผมโอ้โห โอ้โหขนาดสามหกมันยังขนาดนี้แล้วสองหกมันจะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวคอยดูกันผมนะครับมันจะเป็นแบบไหนนะครับ อือหือ ตายนะครับงานนี้ นะดูจะขึ้นหรือเปล่าโอ้โหล้อฟรีแล้วทุกคน ล้อล้อฟรีแล้วท่านผู้ชมโอ้โห ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวตั้งลำใหม่นะครับนี่ ดูครับ คือล้อฟรีไปแล้วคือล้อมันจมดินไปแล้วทุกคนเห็นไหม นี่ เดี๋ยวแมคโครตั้งลำใหม่นะครับ อ่ะ มันต้องดันแล้วแล้วเดินช่วยนะครับทุกคนนะมันต้องดันแล้วเดินช่วยนะครับ เดี๋ยวแมคโคร เดินช่วยไปด้วยนะครับมันถึงจะ เอาขึ้นนะครับนี่ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ ข้างบนมันดินแห้งแล้วครับทุกคนนะ จะจะน่วมอยู่ตรงตรงแมคโครนะครับตรงนั้นแหละนะครับคือน่วม คือดินพอวิ่งเยอะๆวิ่งบ่อยๆเข้าปุ๊บมันน่วมลงไปนะมันแบบว่ามันนิ่มนะครับดินมันนิ่มประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราดูเราครับผม จะเป็นยังไง มาดูกันนะครับ สามหกยังแย่สองหกจะขนาดไหนนะทุกคน <laughs> จะไหวไหมเนี่ยนะครับ เอาตักเสร็จเรียบร้อยนะมาลองกันครับผม ว่าจะไปไหวไหมครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่ได้ออกตัวแล้วครับทุกคน <laughs> เรียบร้อยจมแล้วครับ <laughs> โอ้เศร้าใจนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับยังไม่ได้ครึ่งทางเลยครับจมแล้วนะนุ่น เอาสโลเหลืองมาครับ ต้องดันแล้วแหละดูแล้วนะครับไปไม่ได้แน่ๆนะครับแบบนี้ รอรอครับผม เอาดัน ไป ไปครับไปได้ไหมโอ้โหนะครับหนักเหมือนกันนะเนี่ย หนักเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ไม่ไม่ไปนะครับทุกคน เศร้าใจนะครับเนี่ย คือต้องวางวางใหม่นะครับคือให้แมคโครเขา เดินแล้วก็ดันช่วยนะทุกคน จะไปได้นะครับนี่ขยับ โอ้โหตายแล้วเกือบแย่เลยนะครับเนี่ย ยับ ตรงนี้มันต้องไปนะครับต้องไปจริงๆนะครับอืมนี่นี่นะครับ จะจอดอีกไหม ดูครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับงานหน้าดินนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับในบ่อนะ ก็จะหนักๆหน่อยนะทุกคน สภาพลุยๆหน่อยเอาไปไปไหม ไปไหมจอดจบ นี่นะครับ แรงหมดครับแรงหมดครับแรงหมดครับผม จอดได้ไหม โอ้โหไม่ไหวนะทุกคนไม่ไหวครับอือ คือมาอยู่ตรงเสียนายพอดีนะครับตรงนี้เลยนะครับ ใช้สโลเหลืองดันตามนะครับทีนี้ คือมันมันนิ่มมากนะครับพอย่ำไปเยอะๆเข้าไปนะครับคงไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวรอก่อนดีกว่า ให้เขาดันช่วยก่อนนะครับ แน่จะขึ้นได้อยู่แล้วทุกคน อือหือ มายังยังไม่มาเลยครับยังไม่มาเลยมองไม่เห็นแมคโครเลยนะครับตอนนี้ มายังโอ้โหดันแล้วครับผมมาไป ไป ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับจวดครับจวดครับพี่น้องจวดครับผม ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหฝุ่นท่วมนะครับเต็มหน้ารถแล้วบ้างฝุ่นนะครับนี่ โอ้โหนะครับ แต่ละเที่ยวนะครับแย่เลยครับต้องส่งอย่างเดียวนะครับพอขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจมอีกรอบนะทุกคน ไปแล้วครับ แม่เกือบไม่รอดนะครับเนี่ย โอ้ สภาพบ่อมันเป็นอย่างนี้มันก็ต้องทำใจนะทุกคนเนาะ ถ้าใครเคยวิ่งดินมาก็น่าจะรู้ดีนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะสำหรับบ่อปัญญานะครับ ยังไงก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ